สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็นแบทแมนในเวอร์ชั่นของ Christian Bale จากภาพยนตร์เรื่อง Batman Begins หรือ MMS 595 งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี 2022 ก็เป็นแบทแมนในเวอร์ชั่นที่ Hot Toys ผลิตออกมาบ่อยมากๆ ถ้านับตัวนี้ด้วยก็เป็นตัวที่ 3 แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ Hot Toys ผลิตออกมา 2 รุ่น นั่นก็คือ MMS 67 และ MMS 155 โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย มาดูกันที่อุปกรณ์ที่อยู่ตรงถาดด้านหน้ากันก่อน เริ่มกันที่เข็มขัด 1 เส้น ก็จะเป็นเข็มขัดแบทแมนเปล่าๆ ที่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆแขวนอยู่ มีหมวกไอ้โม่งมาให้ 1 อัน จากนั้นก็มีชุดเข็มขัด สายรัดต่างๆ มาให้อีก 1 ชุด ซึ่งอุปกรณ์เข็มขัด หมวกไอ้โม่ง และก็สายรัดต่างๆนี้ เราสามารถนำไปประกอบที่ตัวของแบทแมนเพื่อทำเป็นชุดแบทแมนในเวอร์ชั่นแรกที่เราเห็นในภาพยนตร์เลย จากนั้นก็มีหัวของบรูซเวนหรือ Christian Bale ผู้รับบทเป็นแบทแมนนั่นเอง ซึ่งหัวนี้จะเป็นหัวที่ Hot Toys ทำการปั้นใหม่ ซึ่งก็มีความหล่อและสมจริงมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็มีอาวุธที่เป็นรูปโลโก้ของแบทแมนมาให้ 2 ชิ้น และก็มีลูกระเบิดมาให้อีก 1 อัน โอเคไปดูกันที่ตัวโมเดลฟิกเกอร์กันบ้าง ก็จะเป็นแบทแมนในเวอร์ชั่นของ Batman Begins ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำชุดก็จะทำมาจากยาง และก็จะมีพลาสติกอยู่บ้าง ในส่วนที่เป็นของปลอกแขนเข็มขัด สำหรับผ้าคลุมก็จะเป็นผ้า ไม่ใช่เป็นหนังแต่อย่างใด นั่นจึงทำให้เราสามารถดัดเล่นผ้าคลุมได้ โดยไม่ทำให้ผ้าคลุมมีความเสียหายเกิดขึ้น ในส่วนของหัวก็ทำมาจากพลาสติกเช่นกัน ซึ่งหัวของแบทแมนนี้ เราสามารถเปลี่ยนปากได้ โดยจะมีปากมาให้เราเปลี่ยนเล่นอีกถึง 2 ชิ้นด้วยกัน ในส่วนของชุดแบทแมน ซึ่งตัวที่ผมถืออยู่นี้ก็เริ่มมีตำหนิให้เราเห็น ซึ่งตำหนิที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการที่เราสวมเข็มขัดและพวกสายรัดต่างๆเข้าไป จุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือตรงปลอกแขนของแบทแมน จะมีความคมมากทีเดียว ก็ต้องเล่นกันด้วยความระมัดระวัง สำหรับปากของแบทแมนก็สามารถนำไปติดได้ง่ายๆ เพราะว่ายึดติดกันด้วยแม่เหล็กแบบนี้ จากนั้นก็จะมีชุดมือมาให้เราเปลี่ยน มีฐานยืนพร้อมกับเสา ที่มีชื่อและโลโก้ของ Batman Begins ติดอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนำเข็มขัดและสายรัดต่างๆ มาติดที่ตัวแบทแมน รวมทั้งเปลี่ยนหัวเป็นหัวในเวอร์ชั่นของบรูซเวย์นกันดูบ้าง โอเคก็เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Batman Begins เวอร์ชั่นที่ 3 ที่ Hot Toys ผลิตออกมา แฟนพันธุ์แท้ของแบทแมนห้ามพลาดโดยเด็ดขาด